ปวินนามสกุลเมนสุราง ประธานกลุ่มสตรีสหกรณ์ กากาจัดสร้างยานีเผาความเป็นมาก็ชาวบ้านแถวนี้ก็ตอนเด็กเขาไม่ได้ทำอะไรนะ ทำหน้าทำไรปะนั้นแหละตึงกะ ก็รวบรวมกันเรือทำเป้ายานีเผา แล้วก็มารวบรวมกันไว้ที่กลุ่ม กลุ่มของปวินนี่แหละสหกรณ์ก็ส่งเสริม รวบรวมกันมากับปวินได้จัดซื้อ จัดซื้อแล้วก็ประกอบ ช่องปวินทำอยู่วันสี่สิบปีแล้ว ก็ถ้าตั้งกลุ่มสามสิบสี่ปีแต่ก่อนก็ราคาก็พออยู่ได้ราคามันเสมอก็ของกลุ่มท่าเรือก็ช่วงนี้หยิบเผามันก็แพงต้องหยิบราคาก็มันต้องขึ้นจ่าย นั่นก็เส้นหยิบเผาแล้วถึงที่ของท่าเรือนะเส้นหยิบเผาแล้วถึงไม้ไผ่ วาย กับไอ้นั่นใบลาน ใบลานเอาทำดอก มันทำถ้าว่าคนที่ว่าเขา พอใจก็มันไม่อยาก <laughs> แต่ถ้าว่าคนที่ว่าเขาไม่ขายชอบเขาว่าอยากกันเลย
มันมันปลื้นปลื้นปลื้นไป ชอบที่จะ แก้เครียดได้กันนะ
แก้เครียด
เวลาเครียดมากๆกัน
มันต้องมีสมาธิในการทำถ้าไม่งั้นนะคะเราไม่รู้ว่าเราจะ ลอดไปกี่เส้น นะคะเพราะว่ามันเป็นลายเห็นไหมลูกมันจะมีสาม สอง หนึ่งหรือลายขัด เห็นไหมคะอ่ามันไม่เหมือนกันลูกค่ะ
เดี๋ยวนี้ที่ว่าช่วงปีใหม่นะปลากระไข่แบบปลากระเป๋าเป็ดนิ้วใบโพหมากติดเป็ดนิ้วใบโพเขาสั่งรอยลูกช่วงปีใหม่แพงสุดก็เป็นปลาเปาต้มต้มหมื่นต้มทองแพงสุดก็หมื่นสองหมื่นสองหมื่นสามหมื่นก็ตึงแล้วแต่ขึ้นอยู่กับเครื่องต้มเอ่อปวินนั้นสมาชิกทำแล้วก็มาส่งที่กลุ่มตั้งปวินประกอบเองแต่ว่ามันต้นทุนนั้นมันเดี๋ยวนี้มัน หยิบเอามันก็หายากแล้วเดี๋ยวช่วงนี้ เพราะเขาตั้งปลาเสียเม็ด เขาตั้งปลูกปาล์มปลูกอะไรเสียเม็ด ว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีตลาดสมาชิกมีในกลุ่มมันมีอยู่ห้าสิบกว่าคนแต่ว่ามันไม่ทำเปล่าทุกคนนะ บางคนก็แก่แล้วแก่บางคนก็ก็ เดี๋ยวนี้อันคนแก่ๆที่ว่าเขานั่งแหล่ลูกแหล่ล้านนั่นก็ทำเปล่าไปพลาง เดี๋ยวว่าอายุเปล่าๆอ๋อความถนัดแต่ละคนแล้วแต่ใครถนัดแบบไหนถ้าว่าคนนี้ทำพัดก็ถนัดพัดไปทำเปล่าก็ไม่ทำไงคนนู้นทำเป็นเปล่าเปล่านีบ ก็ถนัดเป็นเปล่านีบไอ้คนนึงทำเป็นกระเป๋าทื่อแบบหิ้วก็ทำเป็นกระเป๋าทื่อ ไม่ใช่ว่าทำได้ทุกคนทุกแบบ แบบหนึ่งคนหนึ่งแบบหนึ่งคนหนึ่งช่วงนี้แบบว่าลูกๆมันก็ทำงานใช่ไหมถ้าช่วงเกษียณมันก็ต้องกลับมาบ้านมันก็สืบต่อไปแล้ว <laughs> ลูกก็ยังสืบอยู่ฮั่นเลยเพราะว่าพอเกษียณแล้วกลับมาบ้านก็ต้องทำได้อันนี้ พอแต่แรกๆมันก็ทำอยู่เรา มันช่วยทำอยู่ ป้าก็อยู่ได้มีความสุขกันเนี่ย <laughs> อยู่กับหยีพ่อมาตลอด